นี่จุดสูงสุดนะคะ ตอนนี้พวกเขากำลังไต่มานี่แล้ว ตึกคาสิโนนะคะ ตึกคาสิโนค่ะนะคะเขาก็มาเร็ว เดินขึ้นกันอีกสักรอบนึง
คือตอนที่พี่ธนัทขึ้นเดินบนสะพานนะคะ ก็เหลียวไปเห็นคนกลุ่มหนึ่งนะคะ เดินบนสะพานแขวนเนี่ยเขาเรียกสะพานแขวนน่ะเนาะ <laughs> เขาที่มีความสูงมากเลยนะ ตอนแรกเนี่ยไม่รู้หรอกว่ามีคนอยู่บนนั้นนะคะ เดินผ่านได้ยินเสียงเจี้ยวจ้าวคุยกัน ก็เลยแงะขึ้นไปมองนะคะ ปรากฏว่าโห เดินกันหน้าหวาดเสียวอะค่ะ
เนี่ยค่ะเขาที่กำลังเดินอยู่บนนั้นน่ะ สูงนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ จุดสูงสุดอยู่บนโน้นน่ะ เสียงเขาคุยกันน่าจะเริ่มต้นจากตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ขึ้นมานี่ นี่จุดสูงสุดนะคะ ตอนนี้พวกเขาก็ไต่มานี่แล้ว
ก็ไม่แน่ใจนะคะว่าสะพานแขวนอันเนี้ยจะสูงแค่ไหนนะคะ ความยาวประมาณเท่าไหร่นะคะ แต่วัดด้วยระดับสายตาโอ้ <laughs> สูงไม่เบาเลยนะคะ แล้วก็ไม่รู้ด้วยนะว่าเขาเข้ากันทางไหน เพราะตรงเนี้ยเขาจะติดกุญแจไว้อะค่ะ
บันไดทางขึ้นนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นกันชัดๆเลยนะคะหุยใครจะกล้าขึ้น มันสูงมากเลยนะเนี่ยนู่นน่ะโอ้ย เสียว จุดสิ้นสุดของสะพานโอ้เป็นครั้งแรกนู่นน่ะ OptusStadium อยู่นู่นนะคะ ข้ามฝั่งมาได้แล้วค่ะทุกคน ตึกโน้นนึกออกแล้วนะคะ ที่เขียวๆสูงๆนั่นน่ะ ตึกคาสิโนค่ะ แล้วที่เป็นแฟลต 4-5 อันนะก็เป็นที่พักที่อยู่อาศัยอะค่ะ เป็นอพาร์ตเมนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาบอกว่ารูปทรงของสะพานนี้เป็นเอกลักษณ์ของเมืองเพิร์ธนะคะ พี่ธนัทเคยเห็นในทีวีบ่อยๆยังสงสัยนะคะ เพิ่งมารู้ว่าเป็นเอกลักษณ์ของเขานะคะ แล้วพี่ธนัทเนี่ยมี2เวอร์ชันนะ ทั้งกลางวันและกลางคืนนะคะ ใน playlist ฟุตบอลออสเตรเลียค่ะ
จักรยานนะต้องระวัง เวลาจักรยานมาเนี่ยเขาชนเรานี่ถือว่าไม่ผิดนะ <laughs> เพราะเขาบอกอยู่ว่าเป็นทางจักรยานแต่เราก็ตอนเดินต้องระวังอะค่ะ
สะพานนี้ชื่อ Matagarup ค่ะ ข้ามแม่น้ำสวอนหรือว่าแม่น้ำหงส์นะคะ สร้างพร้อมๆกันกับสนามฟุตบอลนี่แหละค่ะ เมื่อปี 15 เสร็จปี 17 เริ่มเปิดใช้เมื่อปี 18 นะคะ เร็วมากๆเลยอะค่ะ เดินทะเลอะทะล่านะคะ พี่ธนัทเนี่ยจักรยานมาเกือบมองไม่เห็นนะคะ <laughs> เขามาไวด้วยนะทุกคน ไม่รู้หรอกว่าไอ้ที่เขาขี่มาข้างหน้าเนี่ยเป็นสกูตเตอร์เป็นสเก็ตบอร์ดหรือว่าเป็นจักรยานไฟฟ้าอะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่ที่แน่ๆเพิ่งเหลียวไปเห็นเนี่ยแม่กระโดดหลบเกือบไม่ทัน
เราต้องหลบเขานะคะ เพราะเขามาเร็ว เนี่ยค่ะ มาไวมากต้องหลบ หลบแบบกล้องหมุนเลย <laughs> หลบเร็วมากหลบแบบกล้องหมุนเลย กลัว เคยได้ยินไงโดนชน บาดเจ็บสาหัสเลยก็มาไวแป๊บเดียวหายแวบเลยเห็นไหมเขาไวขนาดไหน ทางเดินไปโน้นนะคะวิวสวยเหมือนกันแต่ไม่ไหวค่ะกลับก่อนดีกว่าร้อน ที่เคยทายไว้นะคะว่าอันนี้เป็นรถไฟเหาะตีลังกา คิดว่าไม่น่าจะผิดนะคะเพราะขนาดอันหลังที่เห็นเมื่อสักครู่นี้ ก็ยังเป็น ทางให้คนเดินได้เลยอะนะ อันนี้ไม่น่าจะผิดอะค่ะเพราะมันมีราง สติเข้าเปล่า ดูถึงพอจะไปจ้ะ ว้าว good one good job ได้ด้วยอ่ะ ดูจอโปรเจคเตอร์ ผู้รักษาความปลอดภัยเต็มเลยที่เนี่ยเขาจะปลูกฝังให้เด็กรักในเรื่องของกีฬานะเขาจะมีการไปสัมภาษณ์เด็กๆลูกของนักกีฬาบ้างลูกของคนที่เขามาชมกีฬาบ้างมาดูกีฬาบ้างอะไรเงี้ยเนี่ยกล้าพูดกล้าแสดงออกมากๆเลยอะค่ะ
แล้วเด็ก มาตรการของการป้องกันโรคระบาดก็คือการสแกนบาร์โค้ดที่นี่เพื่อเช็คอินนะคะ เพื่อบอกให้เขารู้ว่าเราอยู่ที่ไหนนะคะ แล้วเขาจะติดต่อเราได้เวลาเกิดเหตุอะไรก็แล้วแต่จะมีหน่วย Security นี่มองเราตลอดเลยนะ ถ้าเข้ามาโดยไม่สแกนเนี่ยเขาจะไม่ให้เราเข้านะ <laughs> ก็เป็นมาตรการที่ดีนะคะ ไม่รู้ว่าบ้านเราก็คงจะประมาณนี้นะทุกที่นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม